เอาล่ะสวัสดีครับ อยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับ วันนี้มาทำอะไรวันนี้มานี่เลย มาแนะนำรถหนึ่งคันที่เข้าใหม่แล้วน่าใช้หนึ่งคันนะครับ บอกเลยว่าเป็นรถสามัญประจำบ้านที่บอกเลยว่าเอามาไม่เคยพอนะครับ แล้วบอกว่าอยู่ได้ไม่นานด้วย เอาล่ะ มากับรุ่น Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ Coupe นะครับ เอาล่ะสภาพโดยรวมเป็นไงเลขไมล์เท่าไหร่ มากับมีอะไร เอาพูดง่ายๆว่ามีอะไรบ้างสภาพเป็นไง โอเคไปดูกันดีกว่าครับ นี่เลยสภาพโดยรวมบอกเลยว่าขาวอึมเนื้อแน่นเนียนๆแบบนี้ต้องบอกเลยว่าต้องจัดแล้วนะ บอกเลยว่าอยู่ได้ไม่นานนะครับ บอกเลยว่า รถคันนี้เนี่ยเป็นรถสามัญประจำบ้านที่ทุกคนตามหานะครับ เอามาทีไรไม่เคยพอบอกเลยว่าเป็นวัตถุไปไวหนึ่งคัน มากับเลขไมล์แค่สามหมื่นหกอ่าไม่เชื่อไปดูพร้อมกันครับเดี๋ยวขอปิดเพลงก่อนอึ๊บ อ่า นี่เลขไมล์นี่อึ๊บ สามหกเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ เลขไมล์สามหมื่นหกเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเป็นวัตถุไปไวหนึ่งคันที่ไม่เคยพอเลยนะ กับรุ่น GLC สองห้าศูนย์ Coupe หรือ เอส ยู วี ไม่เคยพอเลยนะครับ สภาพโดยรวมบอกเลยว่าสวยๆ เนียนๆ อย่างนี้ อื้อหือ ดูดิ แล้วเบาะนี่ออกกึ่ง bucket seat ด้วยนะ ออกกึ่งกึ่ง bucket seat แล้วบอกเลยว่าไอ้ตรงปีกตรงนี้โอบรับกระชับดีมาก เวลาโยนโค้งหรือเวลาเข้าโค้งเนี่ยให้ให้ตัวเราไม่ไม่ได้ถลายไปกับตัวเบาะนะครับ แล้วบอกเลยว่าเนียนเนียน นะครับ เลขไมล์แค่นี้จริงๆ เลขไมล์แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว บอกเลยว่าคันนี้เพิ่งลงได้ไม่นานนะครับ แล้วก็มาจอดให้มาจอดถ่ายให้ทุกคนทุกคนดูเลยนะดีกว่าครับ แล้วดูแผงประตูตรงนี้เป็นลายไม้ที่บอกเลยว่า ให้ให้อย่างนี้เลย very good แต่ก็อย่างว่าแหละ คือร้านผมเนี่ยจะไม่มีการที่บอกว่าไอ้กอเลขไมล์กออะไร คือสภาพโดยรวมผมถ่ายไงให้เห็นอย่างนั้นเลยนะครับ คือมายังไงให้เห็นอย่างนั้นเลย นะ โอเค มาดูกับสภาพห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวนะ ขอหาที่เปิดก่อนนิดนึงนึงอึ๊บ นี่สภาพโดยรวมบอกว่าใสๆกิ้งกิ้ง clean clean อย่างนี้ บอกเลยว่ายังไม่มี อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้ยังไม่ได้ทำการ cleaning เลยนะครับ ดูดิ สภาพเนียนๆกิ๊บๆแบบนี้ ดูดิ ในบงเลเบลมีมีหมดนะครับ นี่ ใสๆนะครับ เลบงเลเบลยังอยู่ครบ เลเบลยังอยู่ครบทุกอย่าง เครื่องเครื่องยังเนียบ ดูดิ นี่ผมยังไม่ได้ cleaning นะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไป cleaning เลย สภาพยังโคตรเนียนขนาดนี้ ถ้า cleaning จะเนียนขนาดไหน โอเค มาทีนี้ไปดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ ไปดูฝาท้ายกันบ้าง เป็นประตูฝาท้ายไฟฟ้าที่เตะเปิด แต่ผมไม่ขออนุญาตไม่เตะนะครับ กลัวเตะไม่โดนเดี๋ยวเขิน <laughs> โอเค ปั๊มกดตรงรูปดาว เรียบร้อยขึ้นเลย นี่ ให้ดูสดๆ real ๆ แบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่ายังไม่ได้มีการ cleaning เกิดขึ้นนะครับ นี่ สวยๆ เลยนะ เลขไมล์แค่สามหมื่นหกต้องรีบมาจับมาจองต้องรีบมาชนกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่อยู่อีกนะครับ หลายๆ คนถามหาว่าน้องแจ็คครับมี GLC ไหม GLC มาไม่เคยพอเลยนะ ต้องบอกก่อนว่ามาไม่มาแล้วไม่เคยพออยู่ได้ไม่นานนะครับ นี่สภาพโดยรวมทุกอย่างโอเค สมบูรณ์ perfect ทุกอย่างมากับไฟหน้าสวยๆ Intelligent Light นะครับ นี่แล้วยางหน้า โคตรดี นี่ ยางหน้า สองห้าห้าสี่ห้า แซด อาร์ ยี่สิบ นะครับรถแล้วก็ดูดิ ยางของมิชลินนะครับนี่ Latitude Sport สามนะครับ แล้ว ถึงจะตุกบอกไว้ว่าสวยจริงๆ เนียนๆนะครับ นี่ข้างหลังภายในภายภายในและภายนอกทุกอย่างยังเนียนสมบูรณ์ทุกอย่างไม่มีการเหี่ยวหรือย่นนะครับ ยังไม่มีการพับหรือรอยแตกของรอยหนังนะครับ เอาล่ะ ผมพูดยาวแล้วเริ่มจะยาวแล้ว เดี๋ยวคนดูจะเบื่อเอาเอาล่ะหากลูกค้าคนไหนสนใจ จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Coupe คันนี้ต้องรีบมาชนนะครับ เอาล่ะ ติดต่อจากได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ หรือว่าจะมาดูตัวรถเป็นๆที่นี่เลยครับ โฟร์ King Luxury Car อยู่เส้นเกษตรนะว่ามีตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อก บี ห้า เท่านั้นนะครับ โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยาวไปไปมากกว่านี้ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย